เก็บบรรยากาศจังหวัดชลบุรีให้เพื่อนๆรับชมนะคะ
ตอนนี้ตรงอีกสองจุดห้ากิโลถึง
แม่กลัวเปลืองน้ำมัน
วันที่ยี่สิบห้า
ตรงแล้วกลับรถแต่ตอนนี้ไม่ได้กลับนะ เพราะมันอยู่ฝั่งนู้น
วันที่ยี่สิบห้าตอนแปดโมงเช้า
ขับช้าแล้วมันเลยดูเหมือนนาน ถ้าเป็นขับทางไกลมันแป๊บเดียวไงสองกิโลใช่ไหม ก็ จี พี เอส บอกว่าห้านาทีถึง
ห้านาทีนะ
ห้านาทีรถติดก็ไม่เกินมันก็เกินห้านาทีใช่ไหมเจ็ดแปดนาทีเลย
เอ้า รู้สึกมันอยู่เลนขวาชิบหาย
เอา นี่เล็งกลับรถ
หม้อเอาโทรศัพท์ลงได้มือ
มาลง
ต้องข้ามไปแดงเงี้ย
ใช่ ไม่ได้อยู่เลยนี้ต้องข้ามต้องต้องตรงตามเขาอะ
ทันไหมวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมอไซค์คนคนออกไปทีเยอะมึง
นั้นเป็นเลนกลับรถ
อืม เลี้ยว
ตรง
มาตึกอาคารมากมาย บางแสน ตรงใช่ไหม
ตรงตรงไปก่อน
ไม่เลี้ยวนะ
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวตรงอย่างเดียว
จอดยาวเลยเดี๋ยวจอดนานนะเป็นชั่วโมงอ่ะ
อีก หนึ่งจุดเก้า กิโล
นั่นน่ะโลตัส
เลยเลยโลตัสไปอีกก็ถึงละ ถ้าถ้าถ้าผ่านโลตัสปุ๊บเห็นเลยเซ็นทรัล
ใหญ่สู้จันได้ป่ะ
มันอยู่ใกล้ๆกัน
เซ็นทรัลชลบุรีมีกี่ที่วะ น่าจะมีสอง
อีกหนึ่งจุดหก กิโล เลยเซ็นทรัลได้เลยโลตัสไปก็เห็นเซ็นทรัลเพราะเซ็นทรัลอยู่ห่างแค่หกร้อยเจ็ดร้อยเมตร
ซึกคอม ของแก่บอยเปิดร้านบิ๊กเบลที่นี่นะ
อะไร
เปิดร้านบิ๊กเบลที่นี่แล้ว สองเดือนม้วนตัวเลย
อะไรนะไม่ยินบางพูด
ต้องแก่บอยมาเปิดร้านบิ๊กเบลที่นี่แล้วไง
ใช่เปิดได้ประมาณเจ็ดเดือนก็เจ๊ง
ม้วนเสือเลย
มันเสือกกลับบ้านไปอยู่กรุงเทพเหมือนเดิมแล้วอีกอีกอีกสองปีจะมาจันทร์
ไม่เอาแล้วที่นี่
ไม่เอาแล้วเพราะว่าเจ้าถิ่นมันเถื่อน
เจ้าถิ่นเถื่อนนะ
<laughs> เจ้าถิ่นมันแรงก็เลยคงไม่เอามั้ง
เจ้าถิ่นแรงไง
เออเพราะว่าชลบุรีก็อิทธิพลเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่ว่ากรุงเทพจะสูสีเหนือกว่าทุกด้านหรอกสูสี
เทพไม่ใช่มันตบหัวเล่นไม่ได้นะ
ใช่เดินมาตบหัวเล่นไม่ได้ พอเจ้าพ่อ
บุรี
ชมบรรยากาศนะคะ
บิ๊กไบค์ที่ชลบุรีก็เยอะ
แข็งแกร่งนะ
เพื่อนๆเอาบรรยากาศธรรมชาติจังหวัดชลบุรี
เออแข็งแกร่งเหมือนกันก็คือ แต่ว่า คนบนบนสุดอะก็คนเดียวกันแหละวะเขาแบ่งโซนกันแล้วอะ
แล้วฟังเพลงเพราะๆไปด้วยกันนะคะ
เนี่ยเซ็นทรัลปะ
นะ
เนี่ย
เนี่ยแล้วเข้าได้ที่ไหนมันปิด
ต้องต้องไปเลี้ยวข้างหน้า
เห็นไหมมันปิดหมดเลยบอยน่ะ ไหนอะมันทางเข้ามันปิดแล้วนั่นน่ะ เข้าได้ไหมน่ะ
เข้าเข้าได้
สวนสนุกเหม็นจะมีเลย จะหาที่นั่งเล่นหรอ
อ๋อแต่ ตอนนี้ถ้าบ้าบอกว่าแถวนี้รู้สึกว่าจะมีสวนสนุกมั้ง
ตรงไหนตรงไหน
แต่ต้องตรงไปก่อน
ไกลไหมไกลไหมบอกก่อน
ต้องดูก่อน
ไกลก็ไม่ไป ไปตรงไหนก็ได้มีห้องน้ำมีสถานที่นั่งเล่นอะไรเงี้ย
แต่เซ็นทรัลมันติดประตูเหรอวะ
ปิดประตู ตรงไปไกลไหมไกลไหมมันคิดช้าจังอ่ะ แบบทุ่งนาเชิงอะไรแบบนี้